สวัสดีนะคะท่านผู้ชมที่กำลังรับชมและรับฟัง ช่องแม่เจ Channel นะคะ สวัสดีสมาชิกช่องแม่เจทุกๆทท่านนะคะที่กำลังเข้ามารับชมและรับฟังวันนี้นะคะแม่เจก็มีแนวทางมาฝากกันอีกแล้วนะคะเจาะเลขเด่นแอดมินหนึ่งนะคะงวดที่ผ่านมาสองเจ็ดสองตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชม อาจารย์พีเม็ดเดียวหลวงพระบางนะคะสรุปบนล่างหมาน้อยคอยรักนะคะ ใบจริงแอดแมงปอนะคะ และอีกหลายสำนักหลายอาจารย์นะคะมาฝากกันเช่นเคยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วแม่เจก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องแม่เจนะคะ มาเริ่มกันที่แนวทางชุดแรกกันเลยนะคะประจำงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะคะอาจารย์พีนะคะบนนะคะ แปดสอง แปดสาม ศูนย์สองและศูนย์สามนะคะล่างนะคะ ศูนย์แปด สามแปด ห้าแปดและเจ็ดแปดนะคะ ขอบคุณแนวทางสำหรับอาจารย์พีนะคะชอบก็ จัดกันเลยนะคะท่านผู้ชม ไปต่อกันที่พี่ควายคนโก้นะคะ แนวทางรัฐบาลชุดพิเศษเลขธูปพ่อแก่นะคะสามตัวนะคะ สี่หกเจ็ด สองตัวหกเจ็ด หกสี่ เจ็ดสี่ เม็ดเดียวหกเจ็ดนะคะสำหรับ พี่ควายคนโก้นะคะชื่นชอบก็อย่าลืมจดแคปหน้าจอกันไว้นะคะท่านผู้ชม ไปต่อกันที่แนวทางแอดแมงปอนะคะใบจริงมาแล้วนะคะ บนนะคะแปดสี่ศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์ สองแปดสี่ เก้าแปดสี่ ห้าแปดสาม ศูนย์เจ็ดสามนะคะ บนล่างนะคะสองตัวสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าห้า หกสอง หกสามและเจ็ดสามนะคะแปดห้าหาซื้อไม่มีแล้วนะคะท่านผู้ชม เจ้ามืออาจจะ ไม่รับแล้วนะคะสำหรับแปดห้าห้าแปดนะคะดังมากๆเลยนะคะ มาตามต่อแนวทางของแอดมินหนึ่งนะคะงวดที่ผ่านมาสองเจ็ดสองตรงๆเลยนะคะแล้วก็บนล่างนะคะเจ็ดสองและแปดหนึ่งนะคะ มาตามกันต่อที่ในงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะคะข้อมูลโดยแอดมินหนึ่งนะคะหลักร้อยนะคะเจ็ดและเก้านะคะหลักสิบหกที่แปดนะคะ หลักหน่วยศูนย์ สาม เจ็ดและเก้านะคะมาดูชุดเต็มก่อนนะคะหกศูนย์ หกสาม หกเจ็ด หกเก้า แปดศูนย์ แปดสาม แปดเจ็ดและแปดเก้านะคะ มาดูสองตัวที่ตัดออกมาแล้วนะคะ แปดสาม หกสาม แปดศูนย์ และ แปดเจ็ด นะคะ สามตัวนะคะ เก้าแปดสาม เก้าหกสาม เก้าแปดศูนย์ และ เก้าแปดเจ็ด นะคะ ตัวเด่นสามตัวบนคือ เก้าแปดสาม นะคะ เด่นรองสามตัวบน เก้าหกสาม เก้าแปดศูนย์ และ เก้าแปดเจ็ด นะคะ สำหรับแอดมินหนึ่งนะคะ รีบๆไปหาจับจองลอตเตอรี่กันนะคะท่านผู้ชม มาตามต่อกันที่หมาน้อยคอยรักนะคะ บนนะคะ เก้าเก้าหนึ่ง เก้าเก้าสอง เก้าเก้าสาม นะคะ ชุดสรุปบนล่างนะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง และ เก้าสาม นะคะ มักส่วนโตเดอร์หนักเน้นเน้นแขนแขนนะคะ ล่าง เก้าหนึ่ง ตัวเดียวนะคะ ใจมักก็จัดไปโลดนะคะสำหรับแนวทางหมาน้อยคอยรักนะคะ มาตามดูแนวทางของหลวงพระบางนะคะ ดอกเดียวนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ ฟันที่เก้านะคะ ดอกเดียวที่เก้าห้านะคะ เน้นเน้นเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก และ เจ็ดเก้าแปด นะคะ มาดูกันที่ชุดเดียววัดดวงนะคะของแอดหลวงพระบางเช่นกันนะคะ ก็ตัดมาให้แล้วนะคะ เน้นๆนะคะ ชุดเดียววัดดวงนะคะ เจ็ดเก้าห้า นะคะ สองตัว เจ็ดห้า เจ็ดเก้า และ เก้าห้า นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เรามาตามดูแนวทางของคนเมืองเหนือนะคะ ประจำงวดวันที่ สิบหก เดือนห้า หกสี่ นะคะ รัฐบาลไทยนะคะ สามสองแปด เก้าแปดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด สองตัวนะคะ สามสอง เก้าแปด หนึ่งเจ็ด สามแปด เก้าหนึ่ง หนึ่งแปด สองแปด แปดหนึ่ง เจ็ดแปด นะคะ มาดูแนวทางของแนวทางเลขเจาะใจลุงหวังนะคะ เด่นที่หกและเจ็ดนะคะ ฟันที่หกนะคะ คู่เงินนะคะ หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า และ เจ็ดเก้า นะคะ สามตัวนะคะ สี่หกเก้า นะคะสำหรับเลขลุงหวังนะคะ ชื่นชอบก็อย่าลืมจดแคปหน้าจอเก็บไว้นะคะ ท่านผู้ชมไปตามหาลอตเตอรี่กันนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ ขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆหมานๆเด้อ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ